สวัสดีวันหยุดค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูอิ๋งสิพาไปเบิ่งธรรมชาติอันสวยงามค่ะ อยู่สกายวอล์คเขื่อนสิรินธรค่ะ ตรงนี้คือสวนหย่อมหน้าทางเข้าค่ะ มีแต่ดอกไม้งามๆค่ะ อาคารสิรินธรประภากรค่ะ ตั้งอยู่หน้าทางเข้าที่จะไปเบิ่งสกายวอล์คค่ะ สิพาพี่น้องเดินทางไปตามทางเดินค่ะ ย่างไปตามทางเดินค่ะ ข้างทางก็จะเป็นดอกไม้งามๆพี่น้อง ต้นไม้ต้นหญ้าเพิ่นตัดเป็นพุ่มงามค่ะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มดอกกุหลาบค่ะเพิ่นจัดตกแต่งไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะคะเนาะงามงามค่ะ สิเดินทางไปตามจุดเดินชมวิวธรรมชาติเลยค่ะ ย่างไปเรื่อยๆค่ะย่างไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งน้ำค่ะ น้ำที่อยู่อ่างเก็บน้ำของเขื่อนสิรินธรค่ะ น้ำใสไหลเย็นค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นกระจกค่ะ เพิ่นสิสร้างไว้ตามจุดทางแยกค่ะ ไป นักท่องเที่ยวได้ ย่างเหยียบไปบนพื้นกระจกค่ะ แล้วก็ไปใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ มองลงไปค่ะ ข้างล่างก็จะมีจุดเดินชมวิวข้างล่างค่ะ เบิ่งธรรมชาติสวยงามอากาศก็ดีดีพี่น้อง ย่างมาแล้วก็มาใส่รองเท้าค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้ถอดรองเท้าก่อนเหยียบพื้นกระจกเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะครูอิ๋งสิใส่รองเท้าก็ย่างตามจุดเดินชมธรรมชาติไปอีกค่ะ เดินไปเดินไปค่ะ เห็นแพค่ะโอ้แพมาจอดหลายลำพี่น้อง แพเป็นกระลองเพลงว่อนว่อนมวนมวนค่ะร้องคาราโอเกะ เพิ่นมาพักผ่อนหย่อนใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากใช้เวลาอยู่กับการชมธรรมชาติพอประมาณค่ะ วิ่งกันย่างขึ้นเพื่อที่จะเตรียมตัวกลับค่ะ เดินทางจะกลับไปรถละค่ะ สองข้างทางเพิ่นก็ขายสินค้าของฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ